สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันที่ 23 นะคะ
สวัสดีค่ะดา คุณเป็นคนติดพัดลมไหมคะ
เอาพ่อกินข้าวกินข้าว
ติดแฟนติดแฟน
23 ตุลาคม 2567
เลือกดีได้คุณเป็นคนติดแฟนไหมแปลว่าพัดลม
พ่อกินข้าวกลางวันนะคะ
สมมติว่าอากาศร้อน
โอ้เก่ง
อร่อย
มากๆ
จัง
อร่อย
คุณอยากจะพัดลมมาจ่อส่วนไหนเป็นส่วนแรกที่รู้สึกว่าผ่อนคลาย
คุณแม่
ส่วนที่เราต้องเจาะส่วน
วันนี้วันพุธ
อันนี้วันพุธ
แรกเลยก็คือ
6 โมงแล้ว
หน้าเพราะว่าหนูเป็นคนที่เหงื่อออกเยอะหน้าร้อน
ไม่ใช่ <laughs> มื้อกลางวัน
พ่อบอก 6 โมง
บ่ายโมงแล้ว
บอก6 โมงแล้ว
แล้วถ้าเกิดว่าน้องญดาเนี่ยมีโอกาสได้ออกแบบพัดลมที่มีแบบฟังก์ชันไม่เหมือนใครอยากจะดีไซน์พัดลมเป็นยังไง
ยังไม่6 โมง พ่อบอก6 โมงแล้ว โอ้ว่าเก่งจังเออจะหมดถ้วยแล้วโอ้ยจะหมดถ้วยแล้ว
อยากให้พัดลมมันน่ะ มันมีความแบบ เย็นมากหนาวเหน็บไปถึงแบบขั้
โอ
้วหัวใจอะ -50 องศาอะไรอย่างนั้นนะ
เก่งมาก เก่งมาก
ถ้าเกิดมันเป็นได้ก็จะให้มันแบบหนาวเหน็บเลยเหมือนพกแอร์เนาะ
ใช่พกแอร์มาด้วยเหรอ
พัดลมเนี่ยมีหลายระดับมันจะมีเบอร์1เบอร์2เบอร์3ความสวยของเราอ่ะผมมันต้องปลิวด้วยสมมติกดเบอร์1ปุ๊บ
โอ้โหเก่ง เออโอ้
ปลิวนะปลิวปลิวเบาๆกดเบอร์ 2ปึ๊บ
ก้นถ้วยแล้ว
ก็จะปลิวขึ้นมามากหน่อย
กดเบอร์ 3 ปึ๊บ
โอ้เก่งจังเลย คุณพ่อ
หนีเลยค่ะ หนีเลยค่ะ
พัดลมเนี่ยถ้าเกิดมันพัดสิ่งดีๆมาได้คุณอยากจะพัดอะไรมา
โจ๊ก
พ่อกิน
ให้ตัวเรา
เงินเท่านั้นที่
ข้าว
knock everything
กินโจ๊กใส่ไก่บดใส่ไข่
พัดเงินก็เลือกไงได้มีเงินมีทองแล้วถ้าเกิดว่าสามารถเป่าสิ่งไม่ดีออกไปได้คุณอยากจะเป่าอะไรมาจากชีวิต โอ้โห ไปแล้วค่ะคุณผู้ชม
เก่งจังเลยคุณพ่อคนเก่ง
รู้ตัวแล้วค่ะ ช่วงหน้ากลับมาสัมภาษณ์สาวพลอยต่อนะ
โอ้หมดแล้ว เออเฮ้ยยะ
เช็ดปาก
ใหม่เจเล่บิวตี้มีไฟเบอร์เพิ่มกากในระบบทางเดินอาหารช่วยกระตุ้นการขับถ่ายรสชาหมักคอมบูชา
เช็ดปาก เช็ดปาก
ของแม่ซื้อน้ำ
อร่อยลองเลย
นั้น
แอฟเต็มที่กับทุกเรื่อง
น้ำเงี้ยวสองถุง
เช็ดปาก
เช็ดปากหมดแล้วหมดแล้ว
แอฟเลือกใส่ใจตัวเองทุกวัน ด้วยแบรนด์รังนกแท้ที่มี
ปากนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
nano essence ใช้ชีวิตให้มีความสุขในทุกวัน
เดี๋ยวทิชชู่เปียกให้
ดื่มแบรนด์รังนกแท้
ทิชชู่เปียก อยู่ตรงนู้น
คือจะรู้สึกเสียวแปลบๆ
น้ำ
น้ำ
จี๊ดๆหลังจากที่ทานร้อนเย็นหวาน
มีน้ำ
หากไม่รีบดูแลการเสียวฟันอาจรุนแรงขึ้นค่ะดิฉันแนะนำ
มีน้ำ เอาถ้วยมา
Sensodyne Multi Care ค่ะพิสูจน์แล้วนะคะ
โอ้ยโอ้ยพวกกระเด้ง
ใหม่เจเล่บิวตี้มีไฟเบอร์เพิ่มกากในระบบทางเดินอาหารช่วยกระตุ้นการขับถ่ายรสชาหมักคอมบูชาอร่อยลองเลย
เดี๋ยวทิชชู่เปียก โอ้ยจะได้ยินเสียงทีวีนะคะ
ชีวิตเจฟต้องการอะไรใหม่ๆเสมอ
ลองนี่ไหม
ลองนี่ไหม นี่สิ ไม่ต้องเลือก ใหม่ แบรนด์รังนกแท้ผสมวิตามินอีกลิ่นมะพร้าว เติมรสชาติให้ชีวิตสนุกได้ทุกวัน
ทิชชู่เปียก
ใหม่ แบรนด์รังนกแท้ผสมวิตามินอี
พ่อดื่มน้ำ
กระซิบ
พัดลมมีปุ่ม 3 ระดับกดเบอร์3
เสร็จยังดื่มเสร็จยัง
อืม
ใส่สาวพลอยเธอจะหัวฟูไหมนะ คุณเป็นคนติดแฟนไหมคะ
ถ้าแฟนปกติก็ติดนะคะแต่ว่าถ้าเป็นแฟนแบบพัดลมก็ติดเหมือนกันค่ะ
โอ้โหนะถ้าเกิดคุณพลอยเนี่ยสามารถออกแบบพัดลมได้อยากให้มี option อะไรในพัดลม
กดอะไรก็ได้ออกมาเป็นแบบนั้นสมมติว่าหิวข้าวกดปุ๊บแล้วก็เสกข้าวออกมาเลยสมมติว่าอยากได้ความ
ปาก หาปู